การออกแบบของ F สิบหก ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ น้ำหนักเบาความเร็วสูงและการควบคุมที่แม่นยำ ตัวลำเครื่องใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พร้อมระบบแอโรไดนามิกที่ให้ความคล่องตัวสูงสุด ปีกแบบเดลต้าโค้งผสมที่ช่วยให้บินได้ทั้งในระดับความสูงต่ำและสูง สามารถเร่งความเร็วจากการบินปกติไปสู่ความเร็วเหนือเสียงได้อย่างรวดเร็ว ความเร็วสูงสุดของ F สิบหก อยู่ที่ประมาณแมคสองหรือราว สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการและออกจากพื้นที่อันตรายได้อย่างรวดเร็ว หนึ่งในจุดเด่นของ F สิบหก คือระบบ Fly-by-Wire ที่เข้ามาแทนการควบคุมด้วยสายเคเบิลแบบดั้งเดิม นักบินสามารถควบคุมเครื่องด้วยการส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังระบบควบคุมการบิน ทำให้การตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความเสถียรของเครื่องบินในสภาวะการบินที่รุนแรง ระบบนี้ทำให้ F สิบหก สามารถทำมุมเอียงและพลิกตัวในระดับสูงได้ โดยยังคงความคุมง่าย ด้านอาวุธ F สิบหก มีความสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ เช่น เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รวมไปถึงอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และระเบิดนำวิถีแบบ เจ ดี เอ เอ็ม ทำให้มันเป็นเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจได้ทั้งการครองอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน ในการรบระยะประชิด F สิบหก ยังติดตั้งปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้มากกว่า หกพัน นัดต่อนาที ห้องนักบินของ F สิบหก ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวกและประสิทธิภาพของนักบิน คันบังคับติดตั้งทางด้านขวาของที่นั่งเพื่อความแม่นยำในการควบคุม ขณะที่จอแสดงผล เอช ยู ดี Head Up Display ทำให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลการบินที่สำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันที่สามารถปรับแสดงข้อมูลตามภารกิจที่ทำอยู่ F สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูง แต่ยังมีความคุ้มค่าในการใช้งาน เนื่องจากมีค่าบำรุงรักษาต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่นในคลาสเดียวกัน และยังมีอายุการใช้งานยาวนานโดยหลายประเทศได้ทำการอัปเกรดระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานกว่า สี่สิบ ปี ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้งาน F สิบหก โดยกองทัพอากาศไทยได้รับ F สิบหก เข้าประจำการตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จนถึงปัจจุบันซึ่งถูกจัดประจำการในหลายกองบิน เช่นกองบินหนึ่งและกองบินสี่ เพื่อใช้ในการป้องกันน่านฟ้า การสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศ และการโจมตีเป้าหมายสำคัญการมี F สิบหก ในกองทัพอากาศไทยถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถทางการรบและการป้องกันประเทศ ในการรบสมัยใหม่ F สิบหก ยังได้พิสูจน์ความสามารถในสนามรบจริง ไม่ว่าจะเป็นสงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามคอซอวอ หรือปฏิบัติการทางทหารของ เอ็น เอ ที โอ และพันธมิตร F สิบหก แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือ ความทนทานและความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี แม้ว่าในปัจจุบันจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ เช่น เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เข้ามาทำหน้าที่แทนในบางกองทัพ แต่ F สิบหก ยังคงได้รับการปรับปรุงและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เช่น F สิบหก วี หรือ Viper ที่มาพร้อมเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ระบบ Avionics ที่ทันสมัยและความสามารถในการรบแบบเครือข่าย ทำให้มันยังคงเป็นกำลังหลักของหลายประเทศต่อไปอีกหลายทศวรรษ ความสำเร็จของ F สิบหก ไม่ได้มาจากสมรรถนะเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและความสามารถในการปรับปรุงพัฒนาได้ในอนาคต มันคือเครื่องบินที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งบนท้องฟ้า